สวัสดีค่ะน้องแพทค่ะ
สวัสดีครับน้องแพทครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามน้องแพทอีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นคลิปที่2ค่ะ
ครับ
ของงวดวันที่1กันยายน2567นี่เนาะ
ครับ
น้องแพทฝันมื้อใดน้องแพท
ฝันเมื่อคืนค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
ค่ะ
ฝันจังไดนอ
ฝันเห็นพ่อใหญ่นี ปู่เอื้อย อ๋อ พ่อเอื้อยพอบ พ่อเอื้อยป๊อบอะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นจับงูอยู่หลังห้องน้ำอยู่เรือนค่ะ
ค่ะ
เพิ่นจับงูเสร็จแล้วเพิ่นก็พันใส่แขนเพิ่นจะเอาไปทิ้งอะค่ะ
พันใส่แขนเพิ่น
แม่นค่ะ งูตัวบ่ใหญ่หรอกค่ะ ตัวน้อยน้อย
ค่ะ จังไดต่อคะบัดนี้
มันเป็นงูสีดำดำอะค่ะ
เป็นงูตัวสีดำแต่หันบ่ฮู้จักชื่องูบ่คะ
แม่น บ่ค่ะ
บัดจังไดต่อคะ
มันฝันส่ำนี้ค่ะ
ฝันสั้นๆ
ค่ะ
ฝันเห็นพ่อเอื้อยป๊อบเนาะค่ะ
ค่ะ
พ่อเอื้อยป๊อบ
เพิ่นจับงู
งู
เพิ่นเป็นหยังกับน้องแพทครับ
เพิ่นเป็นปู่ค่ะ
มันเป็นปูน้องแพทเนาะ
ค่ะ
ฝันคือง่ายๆคือฝันเห็นปูจับงูเนาะ
แม่นค่ะ
ฝันเห็นปูจับงู
ค่ะ
เพิ่นจับแล้วเพิ่นเอาไปใส่น้องแพท
พันใส่แขนแล้วจะเอาไปทิ้งค่ะ
โอ้เพิ่นจับงูพันใส่แขนเพิ่น
ค่ะ แล้วหนูก็ย่างไปเบิ่งอยู่หลังห้องน้ำค่ะว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยัง
อืม จับงูแล้วสิเอาไปทิ่ม
แม่นค่ะ
งูน่ะเป็นงูหยังน้องแพทบ่ทราบ
ค่ะ
แต่ว่าหูแต่ว่าตัวสีดำ
แม่นค่ะ
อืม ฝันสั้นๆซ้ำนี่เลย
ค่ะ
บัดหลังจากเพิ่นจับงูแล้วเพิ่นเสียไปทิ่มห้องน้ำบัดนี้ในความฝันนี่ ไปจังไดต่อ
บ่ไปจั่งใดค่ะ มันก็ หนูเห็นเพิ่นพันใส่แขนแล้วความฝันก็สลายไปเลยค่ะ
อ๋อฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ
ฝันสั้นๆบานนี้อายุในบัดนี้เนาะน่าสิเป็นอายุ
ค่ะอายุของปู่จักปีเนาะ
ปู่จักปี
63ค่ะ
63 ปีเนาะค่ะปู่อายุ 63ย่างบ่คะย่าง64 บ่
63 63 ย่างน่าจะย่าง 64เนาะ
บ่แน่ใจค่ะ
63เพิ่นว่า63เนาะค่ะ63เป๊ะๆเลยเพิ่นว่าค่ะ
13
ค่ะถ้าสิตีตัวเลขนี่ ถ้าฝันเห็นงูนี่งูจักโตคะ
ตัวเดียวค่ะ
ตัวเดียวเนาะค่ะงูนี่อาจสิเป็น61หรือบ่ก็71เนาะ
ครับ
ค่ะลางคนเพิ่นก็ตีเป็น91แต่ว่า แต่ละคนตีบ่คือกันเนาะบ่าวทองพูนเนาะ
ครับ ผู้ชายนี่ก็น่าจะตีน้ำหาน้ำหกเนาะเป็นงู
ค่ะ ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีซอยกันเนาะ
ครับ
ค่ะให้เพิ่นตีเอาซอยกันว่าเพิ่นสิตีให้ตัวใด
แต่ว่าอายุนี่ก็ อายุก็เน้นอายุเนาะเน้นอายุของ
ค่ะ อายุ63ปี
ปู่ครับเพราะว่าฝันว่าเพิ่นจับงูแล้วงูพันแขนเพิ่นว่า อายุก็
63ปีค่ะ
63ปี
งูนี่ตามที่เคยตีก็สิเป็น6เนาะค่ะเป็น6เป็น7ก็ติด61กับ71ไว้นำเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ เป็นตัวกันไว้ค่ะเทื่อมา61 71
บ่แน่อาจสิมาเป็นผู้เฒ่ากับงูก็ได้เนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าก็อาจเพิ่นอายุ60ก็น่าสิเป็น
น้ำเก่า
น้ำเก่าแล้วเนาะ
ค่ะ
อาจจะเป็น96 97 แต่ว่าที่แน่ๆก็คืออายุของเพิ่นนะครับ เพราะว่าฝันเห็นเพิ่นจับงูว่าซั่น
ค่ะ
งูพันแขนพร้อม
บ่ค่ะ งูมันตายแล้วค่ะ
โอ้แต่ว่างูนั่นตายแล้ว
แม่นค่ะ
เพิ่นจับงูแต่ว่างูนั่นตายแล้วเพิ่นก็เอามาพันแขนของเพิ่น
เพิ่นก็ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
โอ้
สิเอาไปทิม
เสียไปทิ่ม
แม่นค่ะ
งูตายแล้ว ตายก็สิเป็นศูนย์เท่านั้นตัว
ศูนย์ตัวเนาะ น่าสิมีศูนย์แล้วบัดนี้
สิบ่สิศูนย์หยังล่ะ01บ่งูตัวหนึ่ง
ถ้างูน้ำหก
พันแขน
งูน้ำหกก็สิ06 07ไปซั่นแหล้วเนาะถ้าตีเป็นน้ำจากน้ำมันงูกับงูน่ะตายแล้ว
ค่ะ ที่แน่ๆตีเอาอายุเนาะ
ครับอายุเป็นหลักครับ
อายุของปู่ค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นฟังความฝันแล้วเพิ่นตีเอาเนาะ
ครับ
ว่าเพิ่นมักตัวใดค่ะ แต่ว่าแนวทางนี่ที่ให้ไปก็สิมีแต่อายุ อย่างเดียวเนาะบ่าวทองพูนเนาะบ่เอาหลายโตค่ะ
ครับอายุ
เพราะว่าคลิปแรกนี่ก็ให้ไปหลายโตแล้วเนาะน้องแพท
แม่น
ค่ะ คลิปแรกนี่ให้ไปหลายตัวตัวนี้เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะก็รอโค้งสุดท้ายอีกว่าน้องแพทสิฝันบ่ค่ะถ้าฝันก็สิมาตามไปให้กับท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าบ่ฝันคลิปนี้ก็อาจสิเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ค่ะ น้องแพทมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีค่ะ
มีซ้ำนี่เนาะค่ะ ขอบคุณน้องแพทได้หลายค่ะ ขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องแพทค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ในงวดวันที่1กันยายน 2567 นี่ค่ะ น้องแพทนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่า ฝันเห็นงูตายเนาะค่ะ งูตัวหนึ่งตัวสีดำๆแต่บ่ฮู้ว่าเป็นงูหยังเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ฝันเห็นปู่เพิ่นนี่จับเอางูตัวนั้นเนาะค่ะ ขึ้นมาพันแขนเจ้าของเพิ่นว่าค่ะสิเอางูไปถิ่มเพิ่นว่า แต่ว่างูนี่พันอยู่ในแขนเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าฝันบ่ยาวฝันสั้นๆเนาะค่ะน้องแพทย์ก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ63เนาะค่ะ เป็นอายุของปู่เพิ่นเนาะค่ะ อายุ 63 ปีค่ะ แล้วก็61 กับ 71 นี่เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ งูนี่น้ำ6น้ำ7งูตัวหนึ่งก็เลยจับ61กับ71เป็นเลข2ตัวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะก็อย่าลืมกลับนำค่ะท่านผู้ชมกันไว้ค่ะ เป็นแนวทางของน้องแพทย์ค่ะในงวดวันที่1กันยายน 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้องแพทย์สุขูสุขคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ